ในมือถือผมเนี่ยมันจะมีภาพข้อความนี้คือ สิ่งที่ทำอยู่ใช่เป้าหมายหรือเปล่า ถ้าใช่ลุยต่อถ้าไม่ใช่เลิกซะ แล้วก็บายตัวเองเนาะแต่ถ้าใครมีเป้าหมายนะครับไอตัวที่ผมใช้อยู่เนี่ย เป็นข้อความสั้นๆกระตุ้นมากกระตุ้นมากเพราะว่ามันเหมือนเป็นตัวกระตุ้นให้เราอยากทำอ่ะเพื่อนๆอย่าลืมนะว่าไม่ว่าคุณจะหวังสิ่งใดก็ตามแต่คุณหวังเงินทองคุณหวังความรักคุณหวังอะไรเงี้ยจู่ๆคุณถ้าคุณหวังแล้วคุณไม่ทำไม่ลงมือทำทุกอย่างคุณไม่มีทางได้ คลิปนี้ผมเอาเรื่องเกี่ยวกับ wallpaper เสริมดวงมาเล่าให้ฟังเนาะซึ่งเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนใช้อยู่นะโดยเฉพาะสายมูเนาะตอนนี้กำลังฮิตเลยนะมันก็มีรูปแบบต่างๆมากมายส่วนตัวก็ใช้นะครับก็จะมาเล่าให้ฟังตรงนี้นะครับ อย่างภาพที่ขึ้นมาหน้าจอให้เพื่อนๆเนี่ยเป็นรูปปลาราศีมีนเนาะปลาคู่เนาะก็ส่งผลต่อชาวราศีมีนนะหรือ รูปที่เป็น อันนี้ พระแม่อุมานะหรือไพ่ยิปซีผสมอยู่นะครับหรือเป็นรูป วอลเปเปอร์ที่เป็นรูปอย่างนี้ เทพจีนเนาะหรือไพ่ยิปซีไพ่แห่งความโชคลาภหรือ เบอร์มงคลนะครับ มันส่งผลยังไงกับเราอะ ถูกไหมก็เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าถามผมเนาะอันนี้มือถือเรา ถ้าใครที่เอารูปไพ่ยิปซีซึ่งมีเป็นรูป หน้าต่างๆหน้าไพ่ต่างๆซึ่งขึ้นมาเงี้ยสมมตินะ อันนี้ลบไปก่อนนะครับ หน้าต่างๆขึ้นมาเงี้ยเอาไพ่ขึ้นมาเงี้ย แล้วเป็นไพ่เงี้ย ความหมายก็คือเหมือนอารมณ์เราเปิดไพ่ยิปซีทุกวันนะครับอารมณ์เราเปิดไพ่ยิปซีแล้วก็ไพ่ยิปซีเนี่ยอยู่อย่างเงี้ยกับเราทุกวันนะอย่างภาพที่เห็นเนี่ยเป็นรูป2ถ้วย นะรูป4ไม้แล้วก็รูป The Lover นะก็ต้องการเรื่องความรักต้องการให้คนมารักต้องการให้งานปังรักปังนะมันเหมือนอารมณ์ที่เราเกิดตื่นมาตอนเช้าแล้วเราเปิดมือถือปุ๊บเห็นไพ่เห็นเปิดไพ่ได้ทันทีแปลว่าวันนั้นเราอาจจะโชคดีนะครับมันเหมือนก็เป็นตัวกำหนดจิตใต้สำนึกหรือใครที่เอาเทพมาใส่เอาใครเอา ท้าวเวสละกันเอาท้าวเวสมาใส่เงี้ยสมมตินะผมเอาท้าวเวสมาใส่เงี้ย เอาท้าวเวสมาใส่เงี้ย ก็บอกว่าท้าวเวสเหมือนกับอารมณ์ เราห้อยพระเครื่องติดตัวตลอดเวลามือถือก็จะเป็นจุดเหนี่ยวนำทำให้เราบูชาท้าวเวสทุกวันไปในตัวนะครับท้าวเวสก็เลยมาดลบันดาลให้เราโชคดีนะครับอันนี้เป็นความเชื่อเนาะหรือหลายๆคนนะครับ เป็นรูปเนี่ยพระแม่อุมาพระแม่อะไรต่างๆนะครับหรือ หลายๆคนใช้รูปอะไรอะรูปเนี่ยรูปผู้หญิงที่เป็นไพ่ยิปซี แล้วก็วาดรูปผสมกันอะไรเงี้ยก็ได้นะครับทีนี้ผมจะเล่าให้ฟังตรงนี้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเรา มองอีกมุมหนึ่งก็คือมองเรื่องจิตใต้สำนึกนะครับผมขอเอารูปนี้ขึ้นนะมองเรื่องจิตใต้สำนึกเนี่ย จะสังเกตว่าถ้าเกิดเรา มองมือถือทุกวันเนี่ยมือถือซึ่งเป็นเหมือนกับปัจจัยที่5ในปัจจุบันแล้วนะครับทุกคนมีมือถือเนาะหลายคนเชื่อเรื่องพลังเบอร์โทรนะ ถ้าเรามองมือถือทุกวันตัวเราเนี่ย นี่คือตัวเรา นะครับ ตัวเราเนี่ยเวลาเรามองมือถือเกิน21ครั้งเช่นเราเปิดไพ่เกิน21ครั้งนะครับ มันจะถูกปลูกฝังไปในจิตใต้สำนึกเรานะครับในตัวเราเนี่ย นะมีจิตรู้สำนึกเนี่ย 10% เนาะหลายๆคนรู้เนาะ 10% ก็คือสติ 10% นะครับที่เหลืออีก 90% เนี่ย ก็คือจิตใต้สำนึก นะครับจิตใต้สำนึก ถ้าเรามองอะไร ประจำเป็นประจำเกิน21ครั้งมันจะถูกปลูกฝังลงจิตใต้สำนึกเหมือนเรามองสาวๆหรือมองผู้หญิงเกิน21ครั้ง มอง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 มันจะถูกโฟกัสมันถูกขยายขึ้นเป็นจิตใต้สำนึกนะครับ มันเหมือนกับถ้าเกิดเรามองอีกมุมหนึ่งของหน้าจอมือถือเนี่ยที่เราเปิดไพ่ขึ้นมาทุกวันทุกวันเนี่ย มันก็ถูกแรงดึงดูดจากจิตใต้สำนึกเราเนี่ยให้มันเกิดขึ้นจริง หลายๆคนนะมีรูปซิกแพค นะมีรูปเกี่ยวกับรถเบนซ์มีรูปในฝันที่หลายๆคนอยากจะได้เนี่ยเอาไว้ในมือถือใช่ปะ หรือหลายๆคนชอบรูป moment ของตัวเองในจุดที่สวยที่สุดหรือว่าเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดเนี่ยก็จะถูกฝังในมือถือเวลาเรามองทุกวันทุกวันเนี่ย จิตใต้สำนึกเนี่ยมันจะ ดึงสิ่งนั้นเข้ามาหาเรา ถ้าเป็น NLP ก็คือให้เขาบอกว่า จิตเราเนี่ยมันจะรับรู้ภาพได้ดีกว่า ตัวอักษร ภาพเห็นภาพทุกวันทุกวันเนี่ยมันจะดึงความต้องการส่วนลึกอะแล้วมันจะดึงสิ่งนั้นมาหาเรา ผมเมื่อก่อนผมใช้รูป คนมีซิกแพคในมือถือ ทำให้ผมอยากออกกำลังกายทุกวันเหมือนอารมณ์ที่เราเห็นอาจารย์ชัชชาติไลฟ์เราก็อยากจะ ออกกำลังกายอย่างนั้นนะครับฉะนั้น ใน ภาพที่อยู่ในมือถือเราเนี่ยซึ่งเป็นภาพเทพพระพิฆเนศอะไรเงี้ย เวลาเราเปิดท่านทุกวันนะมันก็เหมือนเราเอาท่านมาแขวนคอ เอาท่านมาแขวนคอเหมือนพระเครื่องอ่ะเราบูชาท่านทุกวันท่านก็ ให้พรเราทำให้เราปังทำให้เราร่ำรวยหรือบางคนนะครับ บางคนท้าวเวสนะครับขอพรท้าวเวสเงี้ยท้าวเวสสุวรรณเนี่ยนะครับก็ทำให้เราร่ำรวยให้เราปังหรือเปิดไพ่ก็เหมือนกัน เราเปิดไพ่ที่ได้แบบหน้าดีๆทุกวันอ่ะอันนี้คือเราลิขิตหน้าแล้วว่าเราจะได้ไพ่ใบนี้ เปิดหน้าดีทุกวันทั้งเสน่ห์การเงินหรือเอาเบอร์มงคลมาใส่อันเนี้ย เป็นเบอร์มงคลเนี้ย2 4289ใช่ป่ะอ่ะ4289เนี้ยเลขเงินเลขของผู้หญิงเก่งเนี้ย มันก็ทำให้เรามีจิตใต้สำนึกที่จะ ดึงสิ่งนั้นเข้ามานะครับหรือหลายๆคนเอาเทพจีนมาใส่เทพจีนครับผมลบไปก่อน เทพจีน มันลงเลยนะเนี่ยเทพจีนอ่ะปีเสือ แล้วก็มีไพ่ต่างๆเฮงเจอะไรเงี้ย63 65อะไรเงี้ยเลขแห่งเงิน เลขเงินแน่ๆมันก็ทำให้เราอยากจะดึงสิ่งนั้นเข้ามามันคือจิตใต้สำนึกกฎแห่งแรงดึงดูดที่มันดึงเข้ามานะครับ อย่างภาพเนี้ย นะก็เหมือนกันนะครับเป็นผู้หญิงที่มีลูกนะมีเงิน หญิงรวยมากแล้วก็มีสามีอยู่ข้างหลังนะเป็นเดอะซันอะไรเงี้ยเป็นมันก็จะดึงสิ่งนั้นเข้ามานะครับแล้วแต่ความเชื่อเนาะซึ่ง ส่วนตัวผมก็มีเหมือนกันนะครับผมเอาภาพของผมให้ขึ้นให้ดูแล้วกันเนาะ ของผมจะใช้อันนี้ผมแชร์เพื่อนๆเนาะ นะครับเป็นรูปนี้นะครับ ในมือถือผมเนี่ยมันจะมีภาพข้อความนี้คือ สิ่งที่ทำอยู่ใช่เป้าหมายหรือเปล่า ถ้าใช่ลุยต่อถ้าไม่ใช่เลิกซะ แล้วก็บายตัวเองเนาะ อันนี้คือสิ่งที่ผมปลูกจิตใต้สำนึกของผมตลอด แล้วก็ถ้าเพื่อนๆสามารถเอาไปใช้ได้เนาะ มันคือสิ่งที่เรามองทุกวันอะเรามองปุ๊บกระตุ้นเราบอกเรามองปุ๊บกระตุ้นเรา อารมณ์เหมือนเปิดไพ่อะแต่เพื่อนๆอย่าลืมนะว่าไม่ว่าคุณจะ เท่าที่ผมเทสมานะใช้องค์พ่อพิฆเนศก็ดี หรือว่าใช้เจ้าแม่กวนอิมใช้ไพ่ยิปซีก็ดีเท่าที่ผมเทสมานะ ตัวที่ทำให้เรากระตุ้นสูงสุดเลย กระตุ้นสูงสุดเลยก็คือสิ่งที่เราอยากได้ ถ้าเรามีลูกเราก็เอารูปลูกไว้เนี่ยก็คือทำอะไรเพื่อเขา แต่ถ้าใครมีเป้าหมายนะครับไอตัวที่ผมใช้อยู่เนี่ย เป็นข้อความสั้นๆกระตุ้นมากกระตุ้นมากเพราะว่ามันเหมือนเป็นตัวกระตุ้นให้เราอยากทำอ่ะเพื่อนๆอย่าลืมนะว่าไม่ว่าคุณจะหวังสิ่งใดก็ตามแต่คุณหวังเงินทองคุณหวังความรักคุณหวังอะไรเงี้ยจู่ๆคุณถ้าคุณหวังแล้วคุณไม่ทำไม่ลงมือทำทุกอย่างคุณไม่มีทางได้ ถ้าคุณหวังความรักคุณเอารูปความรักอยากจะความรักปังๆงานเข้ามา คุณต้องลงมือทำคุณต้องลงมือทำคุณอยู่เฉยอ่ะคุณเอาไพ่ยิปซีเลเวอร์เอาไพ่3ถ้วย2ถ้วยเข้ามาเนี่ยโอเคคำทำนายมันคือดีแต่คุณไม่พยายามแก้ไขตัวเองไม่พยายามปรับปรุงตัวเอง ไม่มีทางนะคุณต้องลงมือทำก่อนลงมือทำให้จักรวาลเห็นแล้วจักรวาลเขาจะดึงสิ่งนั้นเข้ามาคุณอยากร่ำรวยคุณเอาเทพโชคลาภใส่ไป ไม่ทำให้ร่ำรวยโอเคแหละเทพอาจจะบันดาลให้คุณมีจิตใจที่ร่ำรวยขึ้นแต่คุณต้องมีมูลเหตุปัจจัยอยู่ก่อนหน้านั้น คุณอาจจะต้องมีธุรกิจของคุณอยู่ก่อนหน้านั้นแล้วค่อยกระตุ้นด้วย พลังจักรวาลกระตุ้นด้วยกฎแรงดึงดูดเข้ามาคือมือถือเนี่ยผมบอกเลยว่ามันเป็นแรงดึงดูดซึ่งมันเหมือนพระเครื่องที่ให้เราเปิดขึ้นให้เราเจอกับสิ่งนั้นทุกวัน คุณปรารถนาสิ่งใดดูมันทุกวันอย่างผมอะปรารถนาให้ตัวเอง ไม่ขี้เกียจ ปรารถนาให้ตัวเองทำในเป้าหมายที่ตัวเองโฟกัสอยู่อะอย่างทรงพลัง ผมก็จะเขียนข้อความพวกนี้มากกว่า เอาไพ่ยิปซีเปิดแม้ตัวเองจะเป็นนักพยากรณ์ตัวเองรู้ตัวดีว่า กลไกสำคัญที่ทำให้เราสำเร็จไม่ใช่การพยากรณ์ แต่คือเอาสิ่งที่พยากรณ์ไปลงมือทำ อย่างหนักหน่วง ต้องเข้าใจสิ่งนี้ก่อนนะหลายๆคนเปลี่ยนมาศึกษาเบอร์โทรศึกษาไพ่ยิปซี เอาองค์เทพบูชานู่นนี่นั่นแต่คุณไม่ลงมือทำอ่ะ คุณไม่ลงมือทำอ่ะมันจะได้ไหมอ่ะ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้บูชาอะไรมากคุณเข้าใจตัวเองคุณมีสติแล้วคุณลงมือทำต่อให้คุณไม่มีมือถือคุณก็สำเร็จ คุณต้องเข้าใจก่อนว่ากลไกที่ เทพต่างๆจะให้พรเรา พระพิฆเนศท้าวเวสเจ้าแม่กวนอิมเทพต่างๆให้พรอ่ะคุณต้องมีปัจจัยที่จะให้พร ปัจจัยที่จะได้รับพรท่านบูชาท่านมันดีอยู่แล้วส่วนผมก็บูชา องค์ใหญ่ด้วยซ้ำ แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องมีคือมีสติแล้วก็ลงมือทำอย่างหนักนะครับก็เป็นไอเดียเนาะก็คือที่มาเล่าให้ฟังเนี่ย เราบูชาได้ทุกอย่างดีหมดเป็น wallpaper ที่เป็นตัวที่เราจะดึงดูดเป็นตัวที่เราคิดว่าเรามีคุณค่า ในมือถือไม่งั้นเราคงไม่เอามาไว้ในมือถือ สิ่งที่อยู่ในมือถือเราหน้าเราเนี่ยมันคือคุณค่า นะครับแต่สิ่งถ้าเกิดอยากให้คุณค่ามันเกิดเราต้องลงมือทำด้วยนะไม่งั้นมูลเหตุปัจจัยไม่เกิดมันก็ไม่เกิดนะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่ เอา รูปภาพต่างๆมาใส่ในมือถือหรือ wallpaper เสริมมงคลเนี่ย ส่วนตัวผมใช้อย่างนี้เนาะไม่รู้ว่าใครใช้ยังไงนะครับก็มาแชร์ได้เนาะ ผมใช้อย่างนี้แล้วผมลงมือทำตลอดแล้วก็ผลก็เกิด นะครับส่วนใครอยากจะใช้เจ้าแม่กวนอิมใช้ เทพต่างๆพระพุทธเจ้าหรืออะไรก็แล้วเนี่ยก็ได้หมดนะครับไม่มีปัญหาเนาะทุกท่านดีหมดแหละแต่ว่าแค่อยากจะ แนะนำมาแชร์ในมุมของผมว่าตรงเนี้ยเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็แค่ดึงสติเราให้เรา ดึงพลังงานสิ่งนั้นมาใช้นะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับก็คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ